พิจารณาตามความเป็นจริงนะโลกนี้ไม่ใช่ของใครไม่ต้องไปเถียงกันหรอก
ครับ
หลวงตาไม่เถียงใครอ่ะขี้เกียจเถียง ไม่เถียงทำไม
ครับ
ต่างคนก็ต่างตายใช่ไหมเกิดมาแล้วก็ตายอ่ะ
ครับ ถ้าเกิดเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับหลวงตา เราจะมีสิทธิ์เกิดมาเจอหลวงปู่หลวงตาทุกชาติหรือเปล่าครับ
โอ้ถ้าทำก็ กำหนดทิศทางในการเกิดได้นะจริง ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราฝึกจริงๆนะ เราไม่ใช่ไปตามกรรมนะ
ครับ
เราไปตามใจ เมื่อก่อนแล้วเราไปตามกรรมนี่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาไว้เมื่อก่อนเนี่ยเองไปตามกรรม เองเกิดมาในยุคเองมารับเศษกรรมแล้วเองก็ทำใหม่
ครับ
เองทำใหม่เองจะทำตาม สังคมที่เขาอยู่นั่นแหละทำดีก็มีทำไม่ดีก็แล้วไป ตายแล้วเองก็ไปตามกรรม
ครับ
พอหมดแล้วเองเกิดเป็นมนุษย์ เองก็มารับเศษกรรมเองก็ทำใหม่
อ๋อ
ท่านให้หยุดไง
ครับ
บอกต้องไปตามใจ มันไม่ยากอะไรหรอก สวดมนต์ภาวนาไม่ยากอะไรหรอกเองสวดที่ไหนก็ได้
ครับ
เดินไปเดินมาก็สวดได้กินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนเองก็นึกถึงพระ ใช่ไหม
อืม
อย่าไปติดอะไร
ครับ
ท่านบอกไม่ให้ติด เพราะไม่มีอะไรเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายเรายังไม่ของเราเลยให้ติดพระ
ครับ
เพราะให้ติดพระถ้าให้ติดพระเพราะพระท่านมีทุกอย่าง มีโลกมีธรรม กว่าหลวงปู่จะมา บารมีท่านเต็มนะ ท่านก็มีโลกธรรม ท่านบอกเหลืออย่างเดียวคือเป็นพุทธะ
ครับ
อย่างอื่นมีหมดเลย อยู่ในรูปท่านเนี่ย
อืม
จักรพรรดิเหมือนกัน
ครับ
มันไม่ใช่ของใครจักรพรรดิไม่ใช่พุทธะนะ จักรพรรดิคือ <laughs> ยังไม่ได้เป็นพุทธะ พุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดินะ มันต้องเข้าใจเรื่องของพุทธศาสนาให้จริงๆจังๆใช่ไหม
ครับ
มนุษย์เนี่ยบางคนก็ปรารถนาเป็นพุทธเจ้า บางคนก็ปรารถนาเป็นปัจเจกบางคนก็ปรารถนาไม่เกิด คือเป็น สาวกของพระพุทธเจ้าแค่นี้ไม่มีอะไร ใช่ไหม
ครับ
ถ้าวัดป่าอย่างเงี้ยคือไม่เกิด ถ้าวัดไหนเจริญรุ่งเรืองสวดมนต์อะไรวัดเกิด ยังเกิดอยู่
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ ทีนี้เกิดนะ
เกิดไปไหนเกิดยังไง
ใช่ มันต้องเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ เพราะเหมือนเรามีโอกาสได้มาเจอหลวงปู่หลวงตาแล้วเราก็ได้เข้ามาฝึกหมายถึงว่า ชาตินี้เราก็ได้เปลี่ยนเส้นทางของกรรม
อย่างน้อยๆนะ
เพราะมี ครับ
ต้องเป็นอบายภูมิแล้วหลวงพ่อท่านบอกอย่างน้อยๆที่สุดเลย
อืม
กราบพระนี่แหละกราบทุกวันนี่แหละ
ครับ
ก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนกราบเนี้ยกราบทุกวันเนี้ย มันจะรู้เองนะ
อืม
แต่ต้องกราบจริงๆนะไม่ใช่กราบวันเดียวว่า พอเมากูก็ไม่กราบแล้วประมาณนี้ กราบทุกวัน
ครับ
เช้าก่อน เวลานอนก็ต้องสวดให้หลับ
สวดให้หลับ
ใช่ ปิดการฝันร้าย
อ๋อ
คนโบราณเขาจึงไหว้พระสวดมนต์นะ
ครับ
เขาเรียกทำวัดนั่นนะ ก่อนนอนแล้วเช้าเขาก็ทำ เพราะเอาสายใยจิตกับ พุทธคุณธรรมคุณในโลกเนี่ยเป็นสายใหญ่มันจะปลอดภัย เวลาไปไหนมันจะคาดเคลื่อน
อืม
ทุกวันนี้ไปไหนเนี่ย <laughs> ไปทะเลเห็นทะเลแล้วล่ะไม่ได้ ปลอดภัยไม่ปลอดภัยยังไม่รู้เลย
ครับ <chuckles>
<laughs> ลางสังหรณ์หายไปหมดแล้ว
อื
เพราะ
ม
โทรศัพท์
ครับ
นอนกับกิ๊กๆนอนแล้วนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ยไปบอกเขาทำไม
อ๋อ
ตื่นก็เอ้าตื่นแล้วนะจ๊ะอะไรพวกเนี้ย เอาจริงไหมล่ะตุ๊
ครับ
เปลืองตังค์เปล่าๆนั่นน่ะ
อ๋อ
เท่าไหร่นะเดือนเท่าไหร่นะหลายตังค์นะพูดอย่างนี้
อืม <chuckles>
เอาก็ถูกไง โอ้โหเดี๋ยวนี้กินอะไรถ่าย
ครับ
ให้พวกดูว่ากินอะไรก็ยังถ่ายเลย
<chuckles>
เนี่ยก็ยุควัตถุเจริญเนี่ยเขาเรียกว่าวัตถุ มันถึงโลกถึงเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันเจริญเนี่ยมันถึงฆ่ากัน
ครับ
ยุคไหนไม่เจริญทางวัตถุเจริญทางสิ่งธรรมเงียบเลยโจ หลวงตาเด็กๆเนี่ยเงียบเลยเนี่ย ยิ่งป่าช้าอย่างเงี้ยไม่มีใครเดินหรอก ไม่ใช่กลัวผีนะ ไม่ใช่กลัวผีนะมันวังเวง มันขนลุก
ครับ
แต่เดินผ่าน
อืม อ่าญาติธรรมถามว่ายิ่งปฏิบัติยิ่งสวดจักรพรรดิ ทำไมยิ่งมีสิ่งมากระทบเกิดจากอะไรคะ
ไม่สวดก็กระทบอยู่แล้วยุคนี้
<chuckles>
ลองหยุดสวดดูดิ
ครับ
กระทบแน่นอนนะ ยุคนี้ยุค ก็บอกแล้ว ยุคกลมไม่ใช่ยุคเหลี่ยม
ครับ
ถ้าทำธุรกิจอะไรสู้เหลี่ยมๆไม่ได้หรอก
อื
ก็ต้องกลมไปเรื่อยๆ
ม เพราะไม่เกี่ยวกับบทสวดนะครับไม่สวดไม่สวดเราก็โดนกระทบอยู่ดีอยู่กับคนเดียวแล้วก็กระทบตัวเองอย่างเงี้ยครับ
โอ้ไม่มีหรอก
ครับ
อยู่ในป่ายัง ตัวคนเดียวยังวุ่นวายเลย
อืม ความวุ่นวายใจเนี่ยครับหลวงตา
มันเกิดจากสาเหตุมีสาเหตุนะ
ครับ
สาเหตุที่บันทึกไว้
อืม
จิตเป็นตัวบันทึก
ครับ
เราทำอะไรไว้จิตเป็นตัวบันทึกนะ ถ้าไม่บันทึก มันจะมี ไม่มี
อืม
เดี๋ยวนี้เราล้างมันนะเนี่ยมาล้างมันเนี่ย
ครับ
มาล้างมาลืมมัน โดยเฉพาะคลื่นที่ไม่ดีเนี่ย มันลืมเลยอ่ะ
การล้างคลื่นที่ไม่ดี
ก็หาคลื่นใหม่มาแทนนะ ความผูกพันระหว่างเรากับ ไตรสรณาคม การเวียนว่ายตายเกิดไม่มีปัญหาอะไรในอนาคต
ครับ แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่กับคนที่เขามีแต่ความเครียดมีแต่ความหงุดหงิด จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยหลวงตา
ไม่อยู่หลวงพ่อท่านไม่ให้อยู่ เพราะว่า อยู่แล้วบันทึกทุกวัน
ครับ
ในอนาคตแก้ไขลำบาก
อืม
ลองคิดดูตู้อยู่กับ ความหงุดหงิดทั้งวันเนี่ย
ครับ
เป็นปีๆเอา ลองคิดดูนะในอนาคตลำบากไหม
เราก็จะกลายเป็นคนนั้นเป็นคนขี้หงุดหงิดเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งคน
ใช่ โอ้ หงุดหงิดยังไม่พอนะมีโกรธไปด้วย
ครับ
โกรธไม่พอนะตุพยาบาทไปด้วยนะ
อืม
มันต้องหนีฮะ เพราะว่าโลกนี้มันไม่ใช่แคบๆท่านบอก
ครับ
ถ้าหนีได้หนีเลย
อย่างเงี้ย
ท่านสอนหลวงตาอย่างนั้น
ครับ
หลวงตาได้หนีไง ตรงไหน คลื่นไม่ดีก็หนีแล้ว
ครับ อันนี้ครับเขาถามมาอย่างเขาจะหนีมาบวชมาฝึกอยู่กับหลวงตาแต่ว่า เขาไม่กล้าบอกคนที่บ้านเงี้ยครับอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรไหมเขามันจะเป็นเรื่องกับอกตัญญูหรือเปล่าเงี้ยครับ
ไอ้หนีไม่หนีไม่สำคัญนะ หนีมาแล้วเนี่ยต้องทำจริงๆนะไม่ใช่หนีมาแล้วกูก็ไม่ทำนะ ยิ่งหนักกว่าเก่าอีกนะ
อ๋อ
เหมือนคนที่ถวายทานไปเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ทานไปแล้วนึกว่าจะได้ ทานแล้วมันไม่ได้อะ
อืม
มันหมดแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องทุกข์แล้วอ่ะตอนเนี้ย มันต้องไปหาทำมาหากินเองแล้ว
อืมทีนี้ต้อง
มันต้องพิจารณาดีๆว่า
ครับ
<laughs> ถ้าจะไปไหนอ่ะ
<laughs>
มันต้องพิจารณาดีๆนะ ทิ้งดีไหมเนี่ยประมาณนี้แหละ
อ๋อต้องถามตัวเองดีๆว่าที่เราหนีเนี่ยเราหนีปัญหาหรือเราอยากหนีมาเพื่อฝึกพัฒนาตัวเอง
ใช่ ใช่
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
มันมีหลายคนที่ทิ้งมาแล้ว เวลาไปฝึกอย่าลืมว่ากินนอนสวดมนต์หรือฝึกกรรมฐานไม่ใช่ฝึกง่ายๆนะให้กินนอนสวดมนต์นะฮะ ไม่ให้ทำอะไรเนี่ยเอา ไม่ให้จับโทรศัพท์เลย โอ้ ถ้าอยู่ได้สัก 4-5 ปีนะตู้ไม่รู้เรื่องอะไรคงไม่ใช่แล้ว แสดงว่าไม่ได้ทำแล้วล่ะ
ครับ
จริงไหมล่ะ
อื
มันยากกว่าทางโลกนะไอ้เนี่ยไอ้กรรมฐานเนี่ย ถ้าไม่ยากก็ไปกันหมดแล้วล่ะ
ครับ
มันต้องทน
ต้องทนนะครับ
มันต้องทนนะมันต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่าหยุด ท่านหลวงพ่อท่านบอกไม่ต้องรีบหรอกท่านบอก ทำไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าให้ใครรู้ อยู่กับคนทั่วไปเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงเราคิดอะไร
อ๋อ
เขาไปกินเหล้าไปกับเขาก็สวดมนต์ไปแต่ไม่กิน
ครับ อ๋อ
เราก็กินกลับเอา
ครับ
ออกก็ออกพร้อมกัน เท่ากันเนี่ย ไปไหนมันก็ไม่กระทบใครใช่ไหมก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือทำ
เตรียมตัวที่จะต้องเผชิญกับ
ครับ
โลกเนี่ยโลกนะ มันเปลี่ยนแปลงตลอด
ทำอะไรไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ครับ
เนี่ย
อย่างคนอยู่เยอะๆนั่งกันเรามานั่งหลับตาสวดมนต์เสียงดังคนเดียวก็ไม่ได้
ไม่ ได้ฮะ อย่าให้ใครรู้เนี่ย
ครับ อืม บางอย่างการกระทำเราต้องระวังตัวเองเพื่อให้คนอื่น เดี๋ยวเขาจะคิดไม่ดีนะครับ
คลื่นที่ไม่ดี แม้แต่ความคิด ของคน
ครับ
คิด มาในทางไม่ดี มันก็ไม่ดีอ่ะ
ถ้าเหตุเกิดจากเรานะครับ
คลื่นของความคิดไม่ใช่ใกล้ๆนะถ้าเราฝึกจริงๆนะ
อืม
ลองฝึกในพุทธศาสตร์จริงๆนะ เวลาเราสวดเวลาเรานึกไปไกลนะ
ครับ
ไปโลกธาตุเนาะนะไม่ใช่โลกมนุษย์นี่มันยังน้อยไป ไปถึงข้างล่างข้างบนนู่นนะ ข้างล่างอาจจะไปไม่ถึงละ แต่ข้างบนนะถึงนะ
ครับ
มันไปได้หมดแหละ
อืม
มันมีประโยชน์นะ ประโยชน์มาก แต่มันต้อง <laughs> เข้าใจไง
ครับ
อย่างที่เขาถามว่าทำยังไงจะให้เหมือนหลวงตาอย่างนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ
สามีดื่มเหล้าทุกวันเลยเจ้าค่ะ ทำยังไง
แล้ว มันเป็นปัญหาเรา
ให้สามีเลิก
ก็ดื่มกับเขาเลย อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
สามี <laughs> ไปบอกเขาได้เหรอ ยิ่งมันเมาเนี่ยโหลำบากนะ
อ๋อ
<laughs> นี่ปัญหาโลกแตก แต่ถ้าไปถามหลวงพ่อท่านหลวงพ่อบอกเองก็สวดมนต์ให้ผีแถวนั้นน่ะ ผีปู่ย่าตาทวดแถวนั้นน่ะ มานั่นมันหน่อย
ครับ
ผัวไอ้มนุษย์ผัวเนี่ย มาบังคับให้มันเลิกหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ไอ้ลำพังเราคงพูดยากอ่ะ
ครับ
ใช้วิญญาณเอา
อื
ใช้สิ่งที่มองไม่เห็น
ม ถ้าพูดเองพูดทุกวันเดี๋ยวทะเลาะกันอีกนะครับ
โอ้โหเรื่องบ้านแตกฮะ
<laughs> อ่า หลวงตาคะเวลาไปปรับภพภูมินะครับ ที่เป็นที่เราเคยอยู่มาพอสวดแล้วเบาแล้ว
อ้าวไม่ถามเลยในนั่น
อันไหนครับ
ในโทรศัพท์
อ๋ออันนี้ ถามไปแล้วครับสามีกินเหล้าครับ
อ้าว โอ้สามีกินเหล้าไม่มีนะมีปัญหาหรอกกินด้วยกันเลย
ครับ
หรือไม่กับเวลาสวดมนต์ก็ แผ่ภพภูมิชาวหน้า ช่วยดูแลรักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือด้วย
ครับ
ถ้าเลิกได้ก็เลิกไป เสียสตังค์
อืม
เสียทรัพย์
ก่อนเดินทางมาฝันถึงหลวงตา ด้วยเจ้าค่ะปิติใจมากแล้วก็มาเจอหลวงตาวันนี้ขอให้หลวงตา ช่วยชี้แนะวิธีการทำยังไงให้วางจากความทุกข์ได้
ห่างมันน่ะได้อยู่
ครับ
ถ้าวางมันคงยาก เพราะเราบันทึกไปแล้ว โดนทิ้งไปแล้วบางคนน่ะ โดนเมียทิ้งมั่งโดนเขาโกงมั่งโดนเขาเอาไปนู่นนี่มั่ง มันโดนมาแล้วไง แต่ต้องห่างจากมัน
ครับ
ห่างจากมันบ่อยๆมันก็ลืมไปเอง
อืม
หาเรื่องใหม่มา
อย่างเราไปสวดมนต์ไป แผ่หรือไปปรับภูมิให้ ที่ตรงนั้นหรือที่ที่ไหนก็ตามนะครับหลวงตาเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราสวดที่เราแผ่ไปเนี่ยเขาไปแล้วเขาได้ไหมเงี้ย
โอ้ยใหม่ๆก็อย่าไปนึกเลยท่านหลวงพ่อท่านบอก การแผ่เมตตาคือมันได้ที่ตัวเราแหละ เราเนี่ยได้เพราะนั้นเมตตาเพิ่ม พอเพิ่มขึ้นนานๆเข้าจิตเราจะเบา จิตเราเบาเนี่ยเราจะว่าใครไหม
ครับ
เพราะเรามีเมตตา โน่นแหละเราจะรู้ว่าเวลาแผ่ไปได้ไม่ได้
อืม
ใหม่ๆอย่าไปสนใจ
ครับ
อย่าไปสนใจ แผ่ไปเถอะ นั่นคือความแผ่เมตตาคือความปรารถนาดีนั่นแหละ
ครับ
ไม่ใช่ปรารถนาดีกับคนอื่นนะปรารถนากับตัวเองนั่นแหละ เพราะตัวเองเป็นคนแผ่ไง
ครับ
มันก็ความเมตตาก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย
อืม คือหน้าที่
เวลาใครเห็นในอนาคตเขาก็มีความสุขอ่ะ
ครับ
เพราะคลื่นของเมตตามันอยู่ที่เราไง
อืม
อย่างตู้เนี่ย พอเห็นหน้าตู้โอ้มีโชคดีทุกครั้งเลยแสดงว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในอดีต
ครับ
พอมีทุกข์กลับบ้านไปนึกถึงทุกข์เอ้าก็ตามไปอีกอ่ะ
ครับ
มีความสุขอีกอ่ะ
อ๋อ
มีประโยชน์ไหมเอา ประโยชน์นะ
อ๋อ
มีประโยชน์มากเลย ถ้าเข้าใจนะ
คือหน้าที่เราก็มีแค่นึกแผ่ไม่ให้ลืมก็พอนะครับ
ใช่
อืม
คือบันทึกอารมณ์ที่ดีอ่ะบันทึกคลื่นที่ดีอ่ะก็คือการสวดมนต์
ครับ
แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนั่นนะ แล้วก็มันพิจารณาเช้ามาอธิษฐานวันนี้จะ วันนี้จะสวดมนต์วันนี้จะอารมณ์ดีอยู่ในพุทธมนต์ <laughs> อยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญตลอด24 ชั่วโมง ใช่ไหมล่ะตุ๊
ครับ
พอตอนเช้า
<chuckles>
พอตอนกลางวัน ก็เช็คเดี๋ยวก่อนนอนนะ
ครับ
ก่อนจะ นอน ภาวนาก็เช็คเลย อารมณ์มันไปทางไหน เช้าก็อธิษฐานใหม่ เย็นก็เช็คใหม่
อืม
เช้าอธิษฐานใหม่เย็นก็เช็คใหม่โอ้
ครับ
ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีแล้วครับ ถ้าฝึกจริงๆนะ
โอ้
ไม่ใช่ไปวัดนะอยู่บ้านนั่นแหละ
ครับ
ก่อนนอนก็พิจารณาไง เช้าก็อธิษฐานนะ เราอธิษฐานไม่รู้หรอกนอนอธิษฐานยังได้เลย
ครับ
นอนกับผัวข้างๆเนี่ยโน่นนึกไปอยู่ห้องพระก็ได้
ครับ
นึกไปวัดไหนก็ได้ไปอธิษฐานได้เลย
อ
ไม่มีใครืรู้
ม
อธิษฐานทุกเรื่อง
ครับ
ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ
โอ้ถ้าทำอย่างที่หลวงตาว่านี่ เราก็จะเห็นตัวเองทุกวันนะทั้งข้อดีข้อเสีย
เห็นนะ เห็นนะ
ครับ
เห็นนะคนข้างๆมัน จะมีความสุขกับเราแล้ว
อื
ยิ่งมนุษย์ใกล้เราเนี่ย
ม ครับ
ลูกหรือครอบครัวเราเนี่ยเพราะอารมณ์เรามันอยู่กับ คลื่นของพุทธมนต์เนี่ย เข้าใจไหม
ครับ
ถึงเรานึกไปวัดเนี่ย สายใย จิตเรายังอยู่ก็อยู่ที่เรา
อา
ไม่นานนะไม่กี่เดือนนะมันจะมีความรู้สึกอ่ะเขาอยู่กับเราแล้วมีความสุข
โอ้
ทีนี้เขาอยู่กับเรามีความสุขแล้ว เราบอกมันได้ไหมตอนนี้
ครับ
เริ่มบอกมันได้แล้วล่ะ
ได้แล้วอืม
พี่อย่าไปกินเหล้านะมันเสียสตังค์
<chuckles> ครับ
เอาสตังค์มาซื้อโน่นซื้อนี่เดี๋ยวมันก็ไปโน่นเลยแล้ว
อา
มันต้องฝึกที่เราไง
ทำตัวเองให้อ๋อ
ทำยังไงเขา ให้เขามองเราดีอ่ะ จบเลย
ทำตัวเองให้ดีก่อนให้มีพลังงานที่ดีก่อนอยากจะไปช่วยใครต้องทำตัวเองก่อนู
ถ กต้องเลย
ครับ